สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่ 6 นะคะ ในแบบฝึกหัด 1.1 ขอไข่นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของ การประยุกต์นำเอาทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะใช้ในการแก้ปัญหานะคะ โอเคค่ะ ข้อที่ 6 ไปอ่านโจทย์เลยนะคะ เขาบอกว่าเราใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมของหน้าจอเครื่องรับโทรทัศน์นะคะ ก็คือรูปนี้นี่คือเส้นทแยงมุมนะคะเพื่อบอกขนาดของเครื่องรับโทรทัศน์ในข้อนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนครูนำเอาเครื่องรับโทรทัศน์จะเป็นในลักษณะแบบนี้หมายถึงตู้นะลูกตู้ตั้งนะคะ เอาโทรทัศน์ไปวางตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าเล็กซื้อเครื่องรับโทรทัศน์เนี่ยแบบไร้ขอบเลยนะเนี่ยแบบนี้ค่ะไร้ขอบเลย ขนาดหน้าจอ 42 นิ้วสูง 20 นิ้วนะคะ ก็คือนี่คือขนาดหน้าจอ ขนาดค่าจอเขาจะ ให้ คิดตามความยาวของเส้นทแยงมุมเนาะและก็สูง 20 นิ้วค่ะทุกคนแปลว่าจากนี่ถึงนี่นะคะก็คือ 20 เนาะคุณเข้าใจตรงกันเนาะอ่ะครูขอเขียน 20 นิ้วไว้ตรงนี้ ทีนี้นะคะบอกเพิ่มอีกว่านะคะ และนะคะมีฐานตั้งเครื่องรับโทรทัศน์สูง 5 นิ้วนะคะทุกคนฐาน ตั้งเครื่องรับโทรทัศน์ก็คือจากนี่ถึงนี่ค่ะทุกคนนี่เห็นไหมจากนี่ถึงนี่ ก็คือ 5 นิ้ว แปลว่าจากนี่ถึงนี่นะคะ 5 นิ้วอ่ะ เขียนยังไงดีเขียนอย่างนี้แล้วกัน 5 นิ้ว แปลว่าทั้งหมดนี้ก็คือจากนี่ถึงนี่เลยก็คือรวมเป็น 25 นะคะทุกคน และทีนี้ถ้า ที่บ้านของคุณแม่น่ะมีชั้นวางของที่มีลักษณะ เป็นช่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 35 นิ้วคือตามรูปเลยนะคะและก็สูง 30 นิ้วอย่างนี้เลยคำถามนะคะก็คืออยากทราบว่านะคะอยากทราบว่าเนาะเครื่องรับโทรทัศน์เครื่องนี้ จะวางที่ชั้นวางของนี้ได้หรือไม่เพราะเหตุใดพูดง่ายๆก็คือเราสามารถนำเครื่องโทรทัศน์เครื่องนี้เอามาใส่ในช่องนี้ได้หรือไม่นะคะและสมมุตินะนี่นะคะทุกคนลองจินตนาการนะก็คือเอามาตั้งไว้เนี่ยค่ะได้พอดีหรือไม่แปลว่าเราต้องคิดว่าส่วนสูงมันพอดีไหมนะคะแล้วก็ความกว้างมันพอดีไหมในที่นี้เรารู้ความสูงของทีวีแล้วนะคะก็คือโทรทัศน์แล้วดังนั้นเราก็สามารถบอกได้นะคะว่า มันสูงได้ไหมนะคะก็คือเครื่องรับโทรทัศน์เนี่ยมีทั้งหมดที่ตั้งเนาะตู้ตรงนี้ค่ะเครื่องรับโทรทัศน์ตรงนี้ช่องนี้ก็คือมี30และส่วนสูงของทีวีนะคะก็คือรวมทั้งหมดก็คืออันนี้20และอันนี้ก็คือ5เป็น25ดังนั้นทีวีมันสูงน้อยกว่าเนาะก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าส่วนสูงเนี่ยได้ทีนี้มาดูตรงขนาดของความกว้างนะคะขนาดของความกว้างตรงนี้ก็คือจากนี่ถึงนี่นะคะเราต้องหาตรงนี้ถึงตรงนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย นี่จากนี่ถึงนี่นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยมันเอามาวางแล้ว มันพอดีไหมนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามันมากกว่า35แปลว่าอะไรคะแปลว่ามันวางไม่ได้แต่ถ้าสมมุติมันน้อยกว่า35นะคะ มันก็สามารถที่จะวางได้ดังนั้นเรามาหาเส้นสีเขียวๆที่คุณครูลากตรงนี้นะคะและทุกคนจะสังเกตว่า ทีวีเนาะเขาบอกว่า ทีวีมันเป็นเครื่อง สี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่เราก็สามารถที่จะดูจากรูปนะคะมันก็เป็นเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้วพีทาโกรัสเนาะเราสามารถหาด้านนี้ได้นะคะโดยที่เรารู้ละ2ด้านด้านนี้กับด้านนี้ด้านนี้เท่าไหร่เอ่ยก็ด้านนี้ก็ยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ20นิ้วไงเพราะมันเป็นลักษณะของ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าเนาะด้านตรงข้ามจะมีความยาวที่เท่ากันเราสามารถใช้พีทาโกรัสหาเลยนะคะก่อนอื่นนะคะความสูงแปลว่าความสูงนี้ได้แล้วเนาะต่อไปเรามาพิจารณาความกว้างนะคะครูให้นะคะ ให้ x นะคะให้ x แทน ความกว้างของเครื่องรับโทรทัศน์นะคะ ให้ x แทนความกว้างนะคะของทีวีนะคะของทีวี ของเครื่องรับโทรทัศน์นะคะในที่นี้เขาใช้เป็นเครื่องรับโทรทัศน์เลยก็คืออันนี้เนาะก็เราก็สามารถใช้ศัพท์เหมือนเขาก็ได้ เครื่องรับโทรทัศน์ เนาะก็คือตรงนี้นั่นเองเนี่ยเราให้เป็น x นิ้วนะคะทุกคนเราก็สามารถใช้พีทาโกรัสได้นะคะสูตรของเราก็คืออะไรนะด้านที่อยู่ตรงข้ามของมุมฉากก็คือ42ใช่ไหมคะ42ยกกำลัง2จะเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ทั้ง2ด้านนี้ค่ะยกกำลัง2แล้วมาบวกกันอันนี้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะเราต้องการหา x กำลัง2ดังนั้นเราย้าย20กำลัง2มาลบเลยค่ะเนาะจากที่มันเป็นก้อนบวกอยู่เราก็หาค่าออกมาได้เลย ทีนี้42ทั้งหมดยกกำลัง2คือคูณกัน2ครั้งเนาะเราก็ลองหาดูนะคะแล้วเราจะได้เป็น 1,364 นะคะเท่ากับ x กำลัง2โอเคต่อไปปกตินะคะเราก็ต้องหาค่า x ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเราลองไปหาค่าจะเห็นว่ามันจะไม่ลงตัวนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะเทียบได้เลยว่า ช่องเราก็พิจารณาจากช่องที่เราจะไปวางในช่องวางทีวีเนาะของเราเนี่ยมัน35นิ้วเนาะเราก็เอา35เนี่ยยกกำลัง2เลยนะคะทุกคนเราก็สามารถพิจารณาช่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ช่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะกว้าง35นิ้วนะคะกว้าง35นิ้วดังนั้นเราลองยกกำลังสองเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันกับตัวนี้เลยนะคะ นี่เราจะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะเราก็ ยกกำลังสองเลยและ 35 ยกกำลังสองนะคะคือ 35 คูณกัน 2 ครั้งก็จะได้เป็น 1,225 ทุกคนเราได้ตรงนี้ยกกำลังสองนะคะได้ 1,225 นะคะทุกคน ก็มาดูสิว่าแล้วความกว้างของช่องว่างที่เราจะเอาโทรทัศน์ไปวางนะคะ 32 เนาะที่เราทำได้ก็คือ 1,225 นะคะอันไหนมันมากกว่ากันเอ่ยจะเห็นว่านี่ 1,300 นะคะ64 ก็คือโทรทัศน์นะคะจะกว้างกว่า ก็ จะเห็นว่าเนาะจะเห็นว่าเนี่ย 1,364 นะคะก็คือความกว้างของโทรทัศน์ที่ยกกำลังสองนะคะมันมากกว่านะคะมันมากกว่า ความกว้างของช่องว่างนะคะที่เรายกกำลังสองเมื่อกี้คือ 35 ยกกำลังสองได้ 1,225 นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะสรุปได้เลยนะคะว่า x ของเราเนี่ยมันมากกว่า 35 เนาะก็สามารถสรุปได้เลยนะคะว่าเครื่องรับโทรทัศน์เครื่องนี้เนี่ยมีความกว้างนะคะมากกว่าความกว้างของช่องสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ดังนั้นนะคะเครื่องรับโทรทัศน์เครื่องนี้จึงไม่สามารถไปวางที่ชั้นวางของคุณแม่ได้ เนาะก็สามารถตอบได้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่ 6 ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะทุกคนต่อไปค่ะไปดูข้อที่ 7 ได้เลย